ปิดท้ายวันนี้ไปดูเรื่องของเพื่อไทยหน่อยนะครับเป็นความเคลื่อนไหวคือวันนี้เพื่อไทยเนี่ยเขามีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
เออ ครับ
หลังจากที่วันก่อนมีการเลือกอะไรเสร็จสิ้นมีหัวหน้าพรรคมีเลขาพรรคมีโฆษกพรรคคนใหม่
เลือกหัวหัวหน้าพรรคคนใหม่
ทีมทำงานพรรค ใช่คนเอ่อคนใหม่แต่หน้าเก่าคนใหม่แต่หน้าเก่านะครับวันนี้เนี่ยภายหลังจากที่มีการประชุมกรรมการบริหารพรรคเสร็จเนี่ยนะทางคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็กล่าวนะฮะแถลงทิศทางการทำงานเนี่ยก็กล่าวภายหลังการประชุมบอกว่าเนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยไม่สามารถเป็นที่พึ่งได้พรรคเพื่อไทยจะคิดใหม่ทำใหม่อีกครั้งร่วมกับประชาชนแหมสโลแกนคุ้นๆ
เออ อืม
คิดใหม่ทำใหม่นะฮะร่วมกับประชาชนสรรหาโอกาสเพื่อต่อสู้วิกฤตซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยต้องประสบปัญหาความถดถอยทางเศรษฐกิจมาอย่างต่อเนื่องโดยอย่างแรกที่จะทำเนี่ยนะฮะเริ่มจากเดี๋ยวปรับโครงสร้างก่อน
อืม
ปรับโครงสร้างการทำงานของพรรคนะครับจะแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่เนี่ยเป็นสิบคณะนะเพื่อให้คณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยแล้วก็ผู้ที่มีความรู้ความสามารถร่วมคิดร่วมประสานกันนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีทางกลุ่มของเครือข่ายและแนวร่วมกลุ่มวิชาชีพใหม่ๆด้วยที่จะเข้ามาร่วมนะครับโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะยึดหลักการกระจายอำนาจและระดมทรัพยากรบุคคลระดับต่างๆของพรรค ผนึกกำลังจากรุ่นสู่รุ่นนะครับรวมทั้งผนึกกำลังร่วมกับกลุ่มพลังฝ่ายประชาธิปไตยของประชาชนส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกระดับ
อืม
เริ่มจากการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ ส่งหมดทุกระดับนะครับอลองไปฟังเสียงคุณสมพงษ์พูดถึงการทำงานของพรรคดูฮะ
การร่วมขับเคลื่อน กับเครือข่ายทุกภาคส่วนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้เป็นประชาธิปไตยรวมถึงการผนึกกำลังร่วมกับกลุ่ม ฝ่ายประชาธิปไตยของประชาชน ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกระดับ นั่นหมายถึงว่าเราจะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกระดับในประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือ เรา ต้องการที่จะให้ ท้องถิ่นนั้น มีการรวมตัวกันและเกิดขึ้นเร็วเพื่อทวงคืนอำนาจของประชาชน จากการสืบทอดอำนาจของฝ่ายรัฐประหารผ่านกลไก ทางด้านการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์และยุติธรรม
ก็ประกาศชัด
อืม
ส่งทุกระดับ
ส่งทุกระดับ
แสดงว่าอบจ.ก็ต้องมีสกสข
อ่า
ผู้ว่า กรุงเทพ
แล้วที่น่าสนใจคือถ้าส่งอบจเนี่ย
เออนี่แหละ
ไปจะเจอกับคณะก้าวหน้านะฮะ
เพราะเขาประกาศไปแล้วนะเขาเปิดตัวไปแล้วนะ
เออ ใช่คณะก้าวหน้าเขาเปิดตัวไป
เออ
สามสิบ กว่าเขตแล้วเขาประกาศรับอีกไม่อั้นเลยนะฮะทุกจังหวัดนะฮะ
ครับ อ่ะน่าสนุกนะครับในการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้นะครับส่วนกรณีการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎร
อืม
สิบสี่ ตุลาคมนี้เนี่ยคุณสมพงษ์ก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยสนับสนุนแนวทางตามประชาธิปไตยแต่ในวันดังกล่าวพรรคเพื่อไทยจะไม่ตั้งวอร์รูมนะฮะหรือสั่งให้สสเนี่ยลงพื้นที่แต่อาจจะเข้าร่วมสังเกตการณ์โดยอิสระในนามส่วนตัว ส่วนข้อสังเกตว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยู่เบื้องหลังการชุมนุมหรือไม่
อืม
เพราะมักจะมีนะทางฝ่ายความมั่นคงเขาพูดมาตลอด
ครับ
ว่ามีพรรคการเมืองมีอดีตพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังในการชุมนุมคุณสมพงษ์บอกยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะเป็นเรื่องของประชาธิปไตย
อืม
นะก็ไม่มีการส่งไปแต่ใครจะไปในนามส่วนตัวก็สามารถไปได้นะครับ ขณะที่คุณประเสริฐจันทระรวงทองนะครับเลขาคนใหม่ป้ายแดงของพรรคเพื่อไทยนะฮะก็พูดถึงการเตรียมการลงเลือกตั้งท้องถิ่นบอกเพื่อไทยเนี่ยมีความพร้อม
อืม
นะเดี๋ยวเตรียมตั้งคณะอำนวยการเลือกตั้งท้องถิ่นทุกระดับซึ่งหัวหน้าพรรคจะเป็นประธานนะฮะแล้วก็เลขาพรรคจะเป็นเลขานุการคณะพร้อมทำงานทันทีที่มีการประกาศนะครับส่วนการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยเบื้องต้นมีผู้แสดงความจำนงจะสมัครสมาชิกสภากรุงเทพหรือสกและสมาชิกสภาเขตหรือสขในนามของพรรคแล้วแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยคณะกรรมการจะพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนอกจากนั้นเดี๋ยวพรรคเพื่อไทยนะครับจะร่วมกับประชาชนหาวิธีรับมือมหาวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่โดยจะจัดงานเพื่อไทยทอล์กเรื่องคิดใหม่ทำใหม่กู้มหาวิกฤตเศรษฐกิจไทย
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ก็จะมีการจัดเสวนา
อืม คือสกกับสขของเพื่อไทยเนี่ยหลายคนยังรู้สึกเฉยๆ
ครับ ใช่
แต่ที่อยากรู้มากกว่าคือผู้ว่ากทม
ผู้ว่า ใครจะลงใครจะลงนะครับเพราะ
เออ ยังเงียบอยู่นะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเราจะได้ยินกระแสข่าวนี้ตลอดคือว่าเพื่อไทยกลับไปทาบทามคุณชัชชาติ
อืม
กลับไปทาบทามอยู่ตลอด
โอ้คุณชัชชาติแกก็ปฏิเสธแล้ว
คุณชัชชาติแกบอกผมไม่กลับ
เออ
ผมจะมาในนามอิสระ
ตามจีบนานแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ากรณีที่จีบไม่ได้จริงๆเนี่ยนะ
เออ
คนก็อยากรู้ว่าเพื่อไทยจะส่งใครลงผู้ว่า กรุงเทพแต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะก่อนจะเป็นผู้ว่า กรุงเทพเนี่ยสกสขเนี่ยสำคัญมาก
อืม
เพราะเป็นมือไม้ทำงานสำคัญเลยแหละในการเจาะเจาะพื้นฐานน่ะ
เรียก เรียกว่าเป็นฐานเสียงเลยแหละ
เป็นฐานเสียงนะครับซึ่งถ้าจำกันได้ครั้งที่พรรคประชาธิปัตย์ได้กรุงเทพเกือบหมดเลยเนี่ย
อ่า ครับ
ก็มาจากสกสขเขาแข็งแรงนี่แหละแต่ตอนหลังเนี่ยสกสขเขาก็ไปเป็นสสในพลังประชารัฐซะเยอะ
อืม อ่า
นี่แหละ
แล้วตอนหลังเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเสียรังวัดกับพื้นที่กรุงเทพมาก
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ในการเลือกตั้งครั้งล่าสุด
น่าสนใจ
เออ
นะครับว่าการแข่งขันในพื้นที่กรุงเทพจะเป็นอย่างไรเพื่อไทยบอกเขาก็ส่งหมดทุกสนาม
ครับ อ่ะ นี่แหละฮะ